สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ เป็นของรอบวันนี้นะคะ อันนี้แพ็ครอบที่2นะคะ ก็ของแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เป็น ปังเฮลโลคิตตี้โบนะคะ1ชิ้น แล้วก็ปลาทายากินะคะ2นะ โอริโอนะคะ2ชิ้น แล้วก็มินิบันเหลืองหน้าแพนด้านะคะ มากรองหัวใจนะคะ2ชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอนค่ะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสกลนครนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็น ปังปอนหน้าตลกนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกขาว ปลาทายากินะคะ4ชิ้นนะ แล้วก็เป็นโอริโอนะคะ1นะ แล้วก็เป็นนี่นะคะดินสอกดแกนวัคซีนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็อย่างแรกเป็นเค้กคิตตี้นะคะ1ชิ้น มาการองไซส์เล็กนะคะ yamrollคิตตี้ไม่แท้ ปลาทายากินะคะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นโรจัมโบ้นะคะหน้าซานิโอนะ1ชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะ จุกขาว แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ1ปังหน้าแมวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นโอริโอนะคะ2ชิ้น เค้กคิตตี้นะคะ2แล้วก็เป็นปลาทายากินะคะ2ชิ้น มินิบันนะคะ หน้าอูมามินะ2ชิ้น แล้วก็เป็นมินิบันเหลืองนะคะ หน้าแพนด้า2ปังหน้าแมวนะคะ2ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดหนองคายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นเค้กคิตตี้1 yamrollคิตตี้1ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นมาการองไซส์เล็ก ปลาทายากินะคะ2ชิ้น โอริโอนะ แล้วก็เป็นปังหน้าแมวค่ะ2นะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อย่างแรกเป็นเค้กคิตตี้ค่ะ3ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นมาการองหัวใจนะ นี่นะคะ แล้วก็เค้กคิตตี้นะคะ อีก1ชิ้น แพนเค้กนะคะ หน้าตลกนะ อีก4ชิ้น แล้วก็เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะ เป็นโดนัทราดซอสไซส์ medium นะคะ ปังเนยสด แล้วก็เป็นเป็ด1ชิ้นนะคะ เฮดบันแพนด้า อันนี้จะเป็นปังหน้าแมวนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็อันนี้เป็นชื่อลายนะคะ ที่สั่งไปอย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดนะ ไซส์ใหญ่นะคะ ลายกูเดทามะ แล้วก็เป็นกูเดทามะกินไข่นะคะ พีชจัมโบ้นะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกขาว โดนัทราดซอสไซส์ medium นะคะ กูเดทามะอ้วกนะคะ1แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ เป็ดนะ ปลาทายากิ แล้วก็เป็นมาการองหัวใจนะคะ อันนี้เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตราดนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์ใหญ่นะ เป็นแบบลายนี้นะคะ1ใบ แล้วก็กูเดทามะกินไข่นะคะ1กล่องนะ ปังเนยสดนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็นปังหน้าแมวนะคะ มาการองไซส์เล็ก มินิบ้านเหลืองนะคะ เป็นหน้าแพนด้า2ชิ้น แล้วก็เป็นปากกาเจลมาการองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังปอนคาบินะคะ1ชิ้น แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกขาวนะ1ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะเป็น medium bun นะคะ หน้าโปเกมอนนะคะ หน้าตลกนะ2ชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ1เอแคราซอสนะคะ แล้วก็เป็น medium bun นะคะ หน้า cinnamon yamroll คิตตี้นะคะ แล้วก็เป็นมาการองหมี่คูมะนะคะ2ชิ้น แล้วก็มาการองหัวใจนะคะ2แพนเค้กหน้าตลกนะคะ2ชิ้น แล้วก็เป็น mini bun หน้าตลกค่ะ อีก2ชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลานะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังปอนนะคะ หน้า My Melody นะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นพีชจัมโบ้ค่ะ1 mini bun หน้าอูมามินะคะ แล้วก็เป็นปากกาเจลเทนนิสค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นรองเท้าคาบินะคะ1ชิ้นนะ แล้วก็เป็นเต่าจัมโบ้ค่ะ1ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แบบจุกขาวนะ2ชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นปากกาเจลมาการองนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นจัมโบ้พีชนะคะ นี่นะ2ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นขวดนมนะคะไซส์ใหญ่นะ เป็นแบบจุกขาวนะคะ1แล้วก็ปากกาเจลเทนนิสนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายนะคะ สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบซิปใหญ่นะลายแมวจี้นะคะ1แล้วก็เป็นปลาทายากิอันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็นรองเท้าคาบินะคะ1ชิ้น แล้วก็มาการองหมีคุมะนะคะ แล้วก็เป็น yamroll คิตตี้นะคะ เค้กคิตตี้ mini bun เหลืองหน้าแพนด้านะคะ แล้วก็เป็นดินสอกดแกนวัคซีนนะคะ อีก1ชิ้นค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะจะเป็นชื่อลายนะคะ ก็สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบ2ซิปนะคะ มีเป็นลายหมีพูนะคะ ลายแมวจี้ ลายมิกกี้เมาส์นะคะ2แบบนะ แล้วก็เป็น นี่นะคะ ลายโปเกมอน โดเรมอนนะคะ แล้วก็ คิตตี้ ไมเมโลดี้นะคะ แล้วก็ยังขาดอีก4ใบนะคะ ก็กำลังเลือกอยู่นะคะ ก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง18คนมากๆเลยนะคะ